กูทำมาเตะบอลนะ
เข้าแถวเลย3แถวครับ
แล้วไงวะ
ทั้งหมดจัดแถว
เฮ้
เอา จัดแถว
เฮ้
ทั้งหมดนั่งก่อนครับ
น่าจะแถวทำไม
เอาหัวหน้าบอก
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีครับคุณครู
สวัสดีครับ
วันนี้มากันกี่คนครับ
6 คน ครบครับ
ครบครับ ไม่มีใครขาดเนาะ
ครบครับ ไม่มีครับ
มีใครป่วยใครอะไรไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีครับ
เป็นอะไรครับ
พร้อมเรียนมาก
หิวข้าวครับ
ไม่เรียกป่วยครับวันนั้นนะ
ครับผม
วันนี้นะครับเราจะมาเรียนเรื่องการ เลี้ยงลูกบอลแล้วก็ยิงประตูกันนะครับ
ครับ
มีใครบอกได้ไหมว่าความสำคัญในการเลี้ยงและยิงประตูเนี่ย มันสำคัญอย่างไรครับ
เอาไว้ทำคะแนนจะได้ชนะครับ
อะไรนะครับ
ไว้ทำคะแนนจะได้ชนะครับถ้าไม่มีประตู
โอเคครับถูกต้องครับตบมือ
เฮ้
มีใครตอบได้อีกไหมครับ อ่ะ ถ้าไม่มีแล้วก็งั้นก็เรามายืดเหยียดกล้ามเนื้อกันก่อนนะครับยืด โอ้ย
คุณไปรอดอย
ทุกคนกางแขนออกครับเตรียมยืด ท่าแรกนะครับ ยกเข่า ครับ1 2 3 4 5
6
ก่อนนะครับ
7
เปลี่ยนข้างเปลี่ยนครับ
2
2 3 4 5เปลี่ยนครับ 1 2 3 4 5ข้างซ้ายครับข้างซ้าย
1
2 3 4 5เปลี่ยนครับ 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5กางขาครับแล้วก็ก้มแล้วก็ดันขาออกไปครับ หันไปทางขวาครับ1 2 3 4 5เปลี่ยนครับ1 2 3 4 5ยกปลายเท้าขึ้นครับก้มลงไป1 2 3 4 5เปลี่ยนข้างครับ1 2 3 4 5โอเคครับต่อไปเรายืดเสร็จแล้วก็ต่อไปเป็นการ warm up นะครับ ครูได้ตั้งกรวย marker ไว้แล้วครับไปฝั่งนู้นนะครับ แบ่งให้เท่าๆกันครับฝั่งนู้นแบ่งเป็นเส้นตรงอย่างนี้ครับตามกลวยครับ
เอา
ไม่ใช่ครับหลังกลวยครับ
เออ
ขอโทษครับขอโทษครับ แบ่งให้เท่าๆกันนะครับ อันนี้คือการ warm up นะครับ
สาธิตครับ
ตอนแรก
สาธิต
วอร์มตามครูครับโอเคครับ ท่าแรกวิ่งนะครับจ็อกกิ้งอ่ะ วิ่งถึงลูกบอลก็พอนะครับแล้วก็ อ้อมกลับไป ไปครับเริ่ม จ็อกกิ้งเฉยๆครับจ็อกกิ้งเฉยๆ ท่าสองสไลด์ข้างนะครับ เอา
ไป
ไป
เอาเต็มที่เต็มที่ โอ้เราโอ้เรา
ท่าที่สามเตะไปด้านหน้านะครับ เหี้ยต่อไหนต่อ มึงทำต่อสอง
ดีแล้วครับ
เตะข้างเท้าด้านในครับเตะไปอย่างนี้ครับ
โอเคครับ ห้าครับห้า
ต่อไปดีส้นครับ มา โอเคครับ ต่อไปเราจะเข้าฐานกันนะครับมา
ครับผม
นักเรียนแบงค์เร็วหน่อยครับเพื่อนรอครับร้อน ฐานนี้นะครับจะเป็นการเลี้ยงบอลจะมีคนหนึ่งที่ยืนอยู่ตรงนี้หลังจากเลี้ยงสุดกลวยมานะครับส่งให้คนนี้และคนนี้ก็จะส่งคืนแล้วก็ยิงประตูนะครับด้วยจังหวะเดียว
คือเลี้ยงมาจากตรงนู้น
ใช่ครับ
ครับผม แล้วก็ส่งให้เพื่อนตรงนี้
ใช่ครับแล้วเพื่อนก็ส่งคืนแล้วเราก็ยิงประตูครับ
โอเคครับ
โอเคครับ มีใครสาธิตไหมครับ
ผมครับผม
โอเคมาครับ ทีมเป็นคน ส่งคืนเพื่อนนะครับ เราฟังเสียงสัญญาณนกหวีดนะครับ ไปครับ
ขอกัดกิ่งแหง อุ้ยสูงกว่าตัวตรงตายขีด
โอเคครับแบบนี้ตบมือให้เพื่อนหน่อย
แล้วก็สลับกันใช่ไหมครับ
ใช่ครับคนยิงก็มายืนรอ
ใช้คู่ผมนะ
ไม่มีคู่ครับ
เอามา
ไม่มีคู่ ก็คือคนยิงปุ๊บแล้วก็มายืนรอรับบอลอยู่ตรงนี้ครับ เอาบอลไปกองกันตรงนู้นเลยครับไปรอกันอยู่ตรงนู้นเลย
ครับผม
แดงดุนน้อง
ก็มีหนึ่งครั้งให้เตะบอลไปเรื่อยๆทุกคนก็ ฟังเสียงนกหวีดเป็นของตัวเอง
โอเค
ไป ไป รอส่ง ออกการคุณมาต่อแถวเลย ไปแซก ไปคุณกิตคุณรอส่งบอลก่อนคุณกิต
น้ำหนึ่งเข้าเฟรมหน่อย โอเค
ไปแซกมารอ เลี้ยงมาเลยครับ โมมีน
มาแต่วันมาแต่วัน
ไปเลยมาแล้ว แบงค์ไปรอรับบอลก่อน โอเคครับทำครบทุกคนแล้วไปครับเข้าร่มก่อนครับ
รู้ว่ามวน
มึงเริ่มไปพูดแล้วว่า
ยังไม่ถ่าย
เด็กชายคิด
เอาเลย
ต่อไปนะครับ ครูจะให้แบ่งทีมแล้วก็แข่งขันกันเลี้ยงแล้วก็ยิงประตูใครทำได้เร็วแล้วก็ยิงเข้าได้มากที่สุดทีมนั้นจะเป็นฝ่ายชนะนะครับ
โอเคครับ
ตอนนี้มีทั้งหมดกี่คนนะครับ
7ครับ
8 คนครับ
2 4 8 คนก็แบ่งเป็น
ที่7
2 4 6 7บุรินด้วยไง8
แต่ฉันชนะ ตอนนี้เพื่อนไปซื้อน้ำครับ
ครูจะแบ่งทีมให้เป็นทีมละ4คนนะครับ
ครับผม
โดยการนับ1 2 1 2นะครับ ออกการนับ1ครับ
หนึ่ง
1
สอง หนึ่ง สอง
เอานับดิ
1 2 1
ใครนับ1อยู่ฝั่งขวามือครูครับใครนับ2อยู่ฝั่งซ้ายมือครู ซ้ายมือครูอยู่ฝั่งนี้ครับ
โคตรฮอต
อ๋อ
กด L กูก็บอกขึ้น2คนกันชนะแล้ว
โอ้ my god โอเคทีมพอก่อนรอ ครับทีมไหนที่พร้อมแล้วเดินเข้าสนามเลยครับ
คนละลูกใช่ไหมครับบอลคนละลูก
ใช่ครับบอลคนละลูกเลย ยกเว้นคนรอรับบอลนะครับ พร้อมยังครับ 1 2ไปครับ คนแรกเข้าคนต่อไปเลี้ยงต่อเลยครับ คนที่สามต่อไปเลยครับ ไปครับตรงเลย โอเคครับ
คนหาไม่เป็นเงินเขาเหมือนกัน
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
อยากเอามาแสนนึงนี่ไม่ไปทุนเขาไม่ให้แค่แสนเดียวนี่
บุริน ทีมคุณเข้าสนามหมดแล้วนะ ทีมคุณเข้าสนามหมดแล้วนี่
รอก่อน
ไปครับ
ไม่เก็บหรอก
ไปครับ ทีมต่อไปมาเลย
พอยังแล้ว
โอเคครับเข้าคนต่อไปมาเลยครับ บอกอะไร
แม่งมีกระดูกเยอะ
คนต่อไปมาเลยครับ
แบบเยี่ยมแบบลง
แบบเยี่ยม ลงอะไรแบบลงมา
โอเคครับจบไปแล้วนะครับตอบ รวมกันที่ร่มเลยครับ ถ่ายยัง
จะเป็นกินตับปลาครับไงเนาะ
สรุปนะครับ
อากาศแบบนี้
นักเรียนฟังก่อน
ครับ
สรุปนะครับทีมที่ชนะก็คือทีมที่1นะครับ ยิงเข้า ทุกลูกแล้วก็เวลาดีกว่านะครับ ใครสามารถตอบครูได้บ้างครับหลังจากที่เราเรียนไปแล้วทักษะที่ครูสอนในวันนี้สามารถเอาไปใช้ใน ตอนไหนได้บ้างครับ
ตอนยิงประตู
การสัมความสำคัญในการยิงประตูเนี่ยมีความสำคัญยังไงครับ
เพื่อชนะ
เพื่อชนะโอเคถูกต้องและการเลี้ยงลูกนะครับ
เลี้ยงลูกเพื่อหลบหลีกคู่ต่อสู้
เอาตัวรอดครับ
เก่งกันทุกคนเลยตบมือ
ป.2 อายุป.2 สมองผู้ที่จะตี
รุ่นนี้น่าจะ
ด็อกเตอร์
ครับ
โอ้หลุดก็บึกแซกนึงกูขอร้อง
โอเคครับ สำหรับ คาบของครูก็มีเท่านี้นะครับ ทั้งหมดยื่น เลิกไปนี้ก็อย่าลืมไปล้างหน้าแปรงฟัน อาบน้ำ กินข้าว แล้วก็ไปเรียนต่อนะครับ
โอเคครับ
โอเคครับ
ขอบคุณครูที่ห่วงใยครับผม
หัวหน้าบอก
นักเรียนทั้งหมด เคารพคุณครู ขอบคุณครับ
ครับโอเคครับบายครับ